ผู้ที่เป็นที่คุ้นเคยกับกิจกรรมของชุมชนไทยต่างๆ ย้ายมาที่แคนาดาพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ ครอบครัวนี้มีจิตอาสาทั้งครอบครัว เป็นครอบครัวตัวอย่างของคนที่ย้ายมาเพื่อลูก คุณพ่อและคุณแม่ทำงานหนักมาตลอด ลูกสาวตั้งใจเรียนและช่วยงานครอบครัวและชุมชนเสมอมา ปัจจุบันทำงานที่โรงพยาบาลทำงานเป็นพยาบาลที่ Saint Michael Hospital นะฮะและ speaker วันนี้ครับ พี่อลีน
สวัสดีค่ะ ชื่ออลินนะคะ เป็นทายาทของคุณลมเย็นนะคะ ที่บอกไปตอนแรกนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ดิวน่ารักจัง
อ่ะก็ชื่อจริงชื่อสุภัจจิราธรรมบุตรโอ๊ย
เปิดแล้วเปิดแล้วโอเคโอเคอยู่ได้ยินชัดเลย
ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ อ่า ตะโกนก็ได้นะ
ไม่ต้องตะโกน
ได้ยินยังคะโอเคค่ะ
ชัดเจนชัดมากชัดมาก
ก็อ่าชื่ออลีนนะคะอย่างที่บอกไปก็ชื่อจริงชื่อสุภัจจิราธรรมสุบุตรนะคะ ก็อย่างที่คุณพ่อเกริ่นไปก็คือมาตั้งแต่ปี สองพันสาม ค่ะ ตอนนั้นอายุ สิบ ขวบ ก็คือมาตั้งแต่ป .ห้า ก็คือเหมือนอลีนจะเป็นผลลัพธ์ของคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังปูทางให้ให้ให้ลูกๆนะคะ ก็อลีนเข้ามาเรียนที่นี่ก็คือตามคุณพ่อคุณแม่มาอ่าโดยฐานะเป็น permanent resident แล้วพอคุณพ่อคุณแม่ได้ Canadian citizenship อ่าอลินตอนนั้นอายุต่ำกว่า สิบแปด ก็เลยได้ได้ Canadian citizenship ไปเลยนะคะ ก็เข้าพอมาถึงเนี่ยก็เรียนเข้าป .ห้า ก็คือเกรด ห้า นะคะของที่นี่ก็คือเข้าระบบอ่าเข้าระบบอ่า public school ของที่นี่เลยของในโตรอนโตค่ะ ก็มาเข้าแล้วก็เรียนอยู่ในระบบของของโตรอนโตที่เนี่ยจนถึง high school พอเข้า high school เนี่ยค่ะ ก็ในในช่วง high school เนี่ยก็เริ่มรู้ตัวเองว่าแบบอยากชอบชอบในสายด้านอะไรอ่าได้ได้ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็เป็น volunteer ตั้งแต่เด็ก แล้วก็เข้าค่ายแล้วก็ตามคุณพ่อไปตามชุมชนต่างๆ ก็เห็นว่ามีสายงานทางด้านสุขภาพอะไรบ้างพยาบาลหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บวกกับว่าโตมากับคุณตาคุณยายแบบดูแลคุณตาคุณยายก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยตัวเองอยากเข้า healthcare แต่ว่าอาจจะเหมือนเด็กคนไทยหรือเด็กเอเชียหลาย ๆ คนที่คิดว่าเฮ้ยถ้าเราเข้าสายสุขภาพเนี่ยเราอยากคงต้องเป็นหมอ เราตอนแรกเราก็ตั้งใจตรงนั้นไว้ก่อนว่าเออถ้าเราเรียนเนี่ยเราจะเข้าด้านสายวิทยาศาสตร์ คือเพื่อที่จะเข้าเตรียมตัวว่าจะเข้าหมอนะคะ ก็เริ่มแผนเริ่มเตรียมแผนตั้งแต่เกรดเก้าเลยก็คือ รู้ว่าเราควรจะต้องที่นี่เขาให้เลือกวิชาเองอะค่ะ คือไม่อาจจะไม่ได้บังคับสายวิทย์เหมือนคณิตที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย คือเราสามารถเลือกวิชาได้เอง เราก็เลือกว่าโอเคเราถ้าเราตั้งใจจะเข้าหมอ เราก็จะเลือกทางด้านเน้นเน้นวิทยาศาสตร์ biology physics เคมีนะคะ แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยอลินก็ทำ volunteering ด้วยทำงานด้วย คือตอนแรกอาจจะเน้นแบบเพื่อเพื่อได้เงินมีค่าขนม ไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอเราเริ่มเริ่มรู้แล้วว่าเราอยากจะเข้าด้านสายแพทย์ เราก็จะเน้น activity ที่มันเกี่ยวกับทาง
น้องอิงเดี๋ยวก็หลับแล้ว
healthcare อย่างเช่นน้องไมลี่พูดถึง co-op
เอาที่นอนมาปูเลย
ใน high school ก็มี co-op course เหมือนกันค่ะบอกว่าให้เรียน summer ให้เรียนเป็นวิชา เราก็เลือกที่จะเรียน co-op ที่ไปสมัคร
มือถือไม่อยู่
ในโรงพยาบาล เราก็เหมือนเป็น volunteer คนหนึ่งเข้าไปเป็นเด็กนักเรียน แล้วก็ไปฝึกงานในโรงพยาบาล อย่างเช่น ตอนนั้นเรนได้ไปฝึกงานที่SickKids ก็ ประสบการณ์นั้นเนี่ยก็ทำให้เรนได้เห็นว่า เอ้ย คนที่เจอคนไข้เยอะๆเนี่ยคือ
ไม่เป็นไรเร่งเร่งด่วน
คือพยาบาลนะคะแต่ว่าก็โอเคเราเราเริ่มเข้าใจระบบ
อีมีสองเคส
system ของ โรงพยาบาลที่นี่มากขึ้น เพราะว่าเราก็อาจจะติดภาพแบบคุณหมอหรือคุณพยาบาลที่ไทยอะไรเงี้ย แต่พอเราได้เป็นประสบการณ์ตรงนั้นเรารู้ว่าอ๋อโอเคโรงพยาบาลที่นี่เป็นอย่างนี้อ่าประมาณนี้ค่ะอ่าแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ยังอย่างที่บอกคือยังคิดว่าอยากเข้าหมออยู่เพราะฉะนั้น เผื่อใครไม่ทราบนะคะที่เนี่ยคือไม่ไม่ได้เข้าหมอที่ไทยเราจะเข้าประถมมัธยมแล้วเข้าหมอโดยตรงใช่ไหมคะแต่ที่เนี่ย เราจะต้องเรียน undergrad หรือปริญญาปีแรกก่อนประมาณอย่างน้อยขั้นต่ำนะคะสามปีแต่ส่วนมากด้วยความ competition ของ med med school ค่ะ จะต้องส่วนมากคนเขาจะจบปริญญาตรีแรกก่อนอะถ้าถ้าสอบถ้าลองเข้า med school แล้วไม่ผ่านเออหมายถึงว่าลองสมัครเข้าไม่ได้ เขาก็อาจจะต่อปริญญาโทหรือไม่ก็ปริญญาปริญญาเอกก่อน แล้วค่อยวกกลับมาเพื่อที่จะเข้าหมอนะคะเพราะฉะนั้น competition มันค่อนข้างสูง หรือไม่บางคนเนี่ยไม่ต้องเรียนสายวิทยาศาสตร์ก็ได้ ถ้าสมมติเป็นอยู่ดีวันนี้เราอาจจะเป็นไอทีวันหนึ่งเราอาจจะแบบอยากเข้าหมอถามว่าเป็นได้ไหมเป็นได้ค่ะ แต่ว่าเราอาจจะต้องแค่ไปดูว่ามีวิชาที่แบบ ที่เขาบังคับให้มีอย่างเช่นวิทยาชีวะหรือ bio เนี่ยเรามีหรือเปล่า เราก็อาจจะต้องไปเริ่มไปเรียนเสริมพวกนั้นเพื่อที่จะสมัครเข้า med school ได้นะคะ ลินก็ตั้งเป้าไว้ตอนแรกก็อย่างนั้น แต่ว่าพอปริญญาตรีแรกที่ลินเรียนนะคะก็คือเป็น
อย่างอย่าง
Bachelor of Science ลินเตรียมบอร์ดมานะคะเผื่อ
แบตแบตจะหมดแล้ว เดี๋ยวช่วยถือให้
เพราะว่า วันนี้
อ่ะน้องตัวคุณช่วยถือก็ได้
มันไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ามันอาจจะมีหลายขั้น ตอนแรกก็อย่างที่บอกเรียนเรียน high school ใช่ไหมคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยลินเข้าปริญญาตรีอันแรกก็คือ Bachelor of Science ที่ U of T นะคะ เรียน Psychology กับ Neuroscience ก็คือเรียนเหมือนแบบคณะวิทยาศาสตร์ทั่วไป แล้วเราก็ในณขณะนั้นน่ะเราก็ดูว่าการที่เข้าหมอมันต้องเรียนวิชาอะไรบ้าง เราก็พยายามเน้นตรงนั้น แต่ว่าอย่างที่บอกไม่จำเป็นจะต้องเรียนวิทยาศาสตร์เพื่อเข้าหมอ พอเสร็จแล้วเนี่ยในช่วงนั้นน่ะเราคิดว่าถ้าเราจบ psychology กับ neuroscience ไปเนี่ยเราทำอะไรได้บ้าง นอกจากเป็นหมอ เอ่อจริงๆมันมันไม่ได้มีวิชาชีพรับรองเจาะจง เราก็รู้สึกว่าเออถ้าเราจะเป็นเอ่อนักจิตวิทยาหรืออะไรเงี้ยเรา มันเป็นตัวเราไหมเรารู้สึกว่าเออมันไม่ใช่ ถ้าจะทำเป็นวิจัยมันเป็นตัวเราไหมอืมแล้วก็ไม่ใช่ คืออย่างอย่างที่บอกค่ะประสบการณ์ของลินคือลินแบบดูแลผู้สูงอายุมาอยู่กับคนในชุมชนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราอ่ะชอบแบบ interact กับคน ชอบแบบว่า practical แบบทำทำงานแบบใช้แรงใช้แรงงานนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยรู้สึกว่า เอ้ยเราเราสนใจด้าน พยาบาลอ้าวขอโทษค่ะขอกลับไปที่ว่าทำไมไม่ไปต่อหมอ ก็คืออย่างที่บอกว่าเออพูดความจริงเลยว่าเออมัน competition ค่อนข้างสูงแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่ตัวเราแบบหมอคือเขาใช้เวลานานมากแบบหมายถึงว่าเข้าวอร์ดนานคุณหมอที่ไทยอาจจะพอทราบบ้างแบบว่า ใช้เวลานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ medical school ต้อง residency หลายปีอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่ตัวเราเอ่อเราก็เลย เราก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเป็นพยาบาลนะคะทีนี้พยาบาลเนี่ยที่นี่เรียนกี่ปี ก็คือจะเรียนเหมือนที่ไทยก็ได้ค่ะหมายถึงว่าโดยตรงไปจาก high school ก็คือ สี่ ปีเรียนพยาบาลก็ได้นะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือในฐานะที่อลินอ่ะมีปริญญาตรีอยู่แล้วหนึ่งใบใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะเรียน สอง ปีก็ได้ ก็คือมันจะมีสอง option ก็คือคนที่เพิ่งจบมาจาก high school หรือว่าคนที่มีใบดีกรีอยู่แล้ว สามารถเรียน nursing ได้เขาก็จะเหมือนจะเปรียบวิชาได้ แต่ถามว่าอลินได้เรียนปี สอง ปีไหมอลินไม่ได้เรียน สอง ปีนะคะ เพราะว่าเพราะว่าหนึ่งอย่างที่บอกอีกครั้งหนึ่งก็คือมันอาจจะมีแบบ competition สูงอลินก็ตอนนั้นก็คือลินก็สมัครสมัครไปแบบหลาย ๆ ที่เลยแบบจะสี่ปีหรือ สอง ปีเราลองดูเพราะเรารู้เราเริ่มรู้แล้วว่านั่นนะคือ passion ของเรา เราก็คือแบบสมัครที่ไหนก็ได้ แล้วก็คือได้ไปติดที่ซัดเบอรีนะคะซัดเบอรีจะเป็นเมืองทางเหนือประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตรจากโตรอนโตขึ้นไปนะคะก็ไปติดที่เป็นจริงๆ มันเป็นดีกรีของมหาลัย Laurentian University นะคะ แต่ว่าที่นี่เขาจะเหมือนกับว่าเอ่อเรียนโปรแกรมพยาบาลนะคะ อาจจะไม่ต้องเรียนที่โรงที่ที่มหาลัยหลักนั้น แต่ว่าจะเป็นแบบ college ย่อยๆ ที่เขาสอนหลักสูตร แต่เราอะจบปริญญาเนี่ยเราได้ปริญญาของ Laurentian University นะคะ แต่ที่หนูเรียนอะคือเป็น college ชื่อ Cambrian College ซึ่งมันเป็น college เล็ก ๆ เลย ก็ไปเรียน สี่ ปีค่ะ ถามว่าบางคนก็อาจจะถามว่าโหสี่ปีนานจังแบบไม่รู้สึกเสียเวลาหรอ ก็ถามว่าก็รู้สึกเสียเวลาไหมก็นิดนึงค่ะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มอายุมากขึ้นเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะ <laughs> เราก็อยากจะเลี้ยงดูเขาใช่ไหมอันนั้นอันนั้นก็เป็นปัจจัยหนึ่งแต่ว่าเรารู้สึกว่าเออในการฝึกงานเนี่ยสี่ปีเนี่ยทุกเทอมอ่ะเราได้ฝึกงานทุกเทอมเลย เราได้เข้าไปในระบบการทำงานของเขาเรารู้สึกว่าเอ้ยมันทำให้เรามั่นใจว่า เพราะว่าสองปีเนี่ยมันค่อนข้างเร็ว แล้วโดยช่วงช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะ เวลาคนฝึกงานอ่ะเขาได้ฝึกน้อยมาก เพราะว่าเพราะว่ามัน limit การที่ให้นักเรียนเข้าไปทำงานใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสี่ปีเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยเราก็มีความมั่นใจเราคุ้นเราคุ้นชินกับในใน institution มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยก็เลยโอเค ก็ผ่านตรงนั้นมานะคะ พอหลังจากจบเอ่อ bachelor degree เนี่ยก็ก่อนที่จะฝึกงานได้เลยเนี่ยเราเออก่อนที่จะทำงานได้เลย เราก็ต้องมี license ค่ะ ที่นี่ก็คือเป็น nursing license นะคะ ตัวตัวตัวที่สอบเนี่ยเขาเรียกว่า N C L E X ก็คือเราต้องสอบตรงนั้น พอสอบผ่านเนี่ยเราถึงได้ทำงานนะคะอย่างที่ก็คือณตอนนี้เป็น registered nurse นะคะ ที่โรงพยาบาล Saint Michael's Hospital นะคะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลใกล้ๆ Eaton Center นั่นเองนะคะ เป็น level one trauma center ของในโตรอนโตนะคะ ก็อันนั้นก็คือเป็นประวัติอลินคร่าวๆนะคะ คร่าวๆเลย
อะไรคะ
ค่ะ
ข้าวไปนิดนึง
คราว
หิวข้าวแล้ว
ข้าว ได้เบรกก่อน
ขอบคุณน้องอลีนะคะ เข้าใจว่าอยู่มานานจริงๆแต่ละคนน่ะยิ่งอยู่นานยิ่งมีประสบการณ์ยิ่งผ่านหลาย
น้อง
ๆ สิ่งหลายๆอย่างมาเยอะ
น้องอะไรเป็นคนช่างคุยนะคะ
ช่างคุยแล้วก็เนี่ยถ้าไม่ได้ไปคุยนะคะ คือไม่ยิ่งหย่อนกว่าคุณพ่อนะ
พี่ขอตามคำถามคำถามหนึ่งอ่าตอบสั้นๆนะคะ
อ่ะ
<laughs> ถ้าสมมติอารินกลับไปเรียนใหม่ จะเรียนจะเปลี่ยนไหมจะเปลี่ยนเป็นแนวไหนหรือว่า จะทำเส้นทางยังไงเอาสั้นๆนะคะ
ค่ะสั้นๆก็คือคือด้วยความที่เรารู้อยู่แล้วว่าตอนเนี้ยเราชอบพยาบาลเราคงไปเรียนตั้งแต่แรก เราคงไปเรียนตั้งแต่แรกว่าเออเราคงไปเลยแบบคือจริงอ่ะแนะนำตอนนี้แนะนำเด็กๆรุ่นแบบน้องๆที่เพิ่งมาใหม่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าจริงๆอ่ะเรียนพยาบาลไปก่อนเพื่อให้แบบว่าพอเราจบมาแล้วมันมีสายอาชีพรับรองแล้วเราถ้าเกิดเราฝึกงานแล้วเราไม่ชอบเนี่ยเราไปเรียนปริญญาอย่างอื่นอีกก็ได้นะแต่อย่างน้อยอ่ะพยาบาลอ่ะมันมีอาชีพรับรองแล้วเราสามารถทำงานได้เงินในชั่วคราวก่อนที่เราจะไปเรียนอย่างอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันโอเค
แล้วอารินคิดไหมคะว่าวันหนึ่งหลังจากทำพยาบาลไปนานๆแล้วเนี่ยถ้าจะไปเรียนต่อเป็นหมอได้ไหม
ถามว่าได้ไหมได้ไหมได้ค่ะน่าได้อยากจะเรียนต่อ คือจะเรียนต่อเป็นหมอก็ได้ค่ะเพราะว่าเราก็มี background ด้าน science อยู่แล้วจริงๆคนที่เขาสมัคร med school เนี่ยเขาชอบนะคะคนที่แบบว่าเรียนสายงานอื่นมาก่อนแล้วอะไรเงี้ยเหมือนมีมีประสบการณ์ในด้านการงานมาแล้วโดยเฉพาะยิ่งพยาบาลยิ่งโอ้โหแน่นอนแบบมันน่าจะโอเคอะไรเงี้ยค่ะใช่แต่ถามว่าเรียนไหมอาจจะไม่
ไม่ถามเพราะว่ามันอยู่ในอนาคต
โอเคค่ะ
แล้วจะได้สั้นนะคะ <laughs> เอาละคะเดี๋ยวพี่ขอ speed อีกนิดนึงแล้วกันเพราะว่าถ้าทานข้าวกันเลยมันจะเริ่มไม่ได้ยินเสียงกันแล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกสองท่านนะคะขอบคุณน้องอารีนค่ะเดี๋ยวให้ให้หมูแนะนำนะคะแล้วก็ขอมาสั้นๆนะคะ
ขอบคุณน้องอลีนะคะ เราผ่าน guest มา สามสี่ท่านแล้วเนาะสามท่านนะคะ สายอะไรนะคะ ไอ ที นะคะ สาย marketing สาย healthcare นะคะ แล้วก็ยังมี healthcare ต่อเนื่องนะคะ guest ท่านต่อไปนะคะ ท่านที่สี่ ท่านเป็นเภสัชกรหญิงนะคะ เจ้าของร้านขายยา Broadview North Pharmacy ใกล้ๆนี้เองนะคะ จบเภสัชมาจากไทยนะคะ แล้วมาแคนาดาเมื่อปี สองพันห้า แล้วก็ได้แต่งงานกับสามีนะคะ คุณแฟรงค์มีลูกลูกสาวน่ารักมากเลยนะคะ อายุ สิบ ปี วันนี้นะคะ คุณป๊อปปี้จะมาแชร์เส้นทางที่ใช้ในการสานฝันว่าทำอะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็ทำอย่างไรก่อนที่จะมาถึงวันนี้ที่ได้เปิดร้านขายยาท่ามกลางภาวะโควิด เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เองนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณป๊อปปี้ คุณสันสนีศรีหิรันค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่หมูก็ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ พี่ก็ชื่อสันสนีศรีหิรันนะคะ ชื่อเล่นก็ชื่อป๊อปปี้นะคะ ย้ายมาที่นี่ก็เมื่อตั้งแต่ปี